เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2563 กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดงานแถลงข่าว งานพรปีใหม่ 2564 จากใจกระทรวงพม.เพื่อเปิดตัวของขวัญปีใหม่ 2564 ที่จะมอบความสุขให้กับกลุ่มเป้าหมาย ตั้งแต่เด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้มีรายได้น้อย ผู้ยากไร้ และผู้ประสบปัญหาทางสังคม โดยมีนายจุติ ไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานการแถลงข่าว พร้อมด้วย นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ และผู้แทนจากหน่วยงานในสังกัดเข้าร่วม ณ ห้องประชุมชั้น 2 กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำหรับของขวัญปีใหม่ 2564 จากใจกระทรวงพม.ในส่วนของการเคหะแห่งชาติ ได้แก่ การจัดทำโครงการบ้านเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อย คือโครงการบ้านเคหะสุขประชาจำนวน 20,000 หน่วย และการปรับปรุงซ่อมแซม บ้านสำหรับกลุ่มผู้เปราะบางจำนวน 25,064 หลัง ซึ่งการเคหะแห่งชาติจะดำเนินการภายใต้โครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นผู้มีรายได้น้อยและผู้ยากไร้ หรือโครงการบ้านสบายเพื่อยายตาจำนวน 64 หลัง